ถ้าพูดถึงคดีอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในอำนาจ ความรับผิดชอบของพนักงานอัยการนะครับนั่นก็คือคดีคุ้มครองสวัสดิภาพของคนในครอบครัว ซึ่งจะ ครอบคลุมถึงกฎหมาย2ฉบับ2กรณีก็คือ มีการกระทำความรุนแรงในครอบครัว และก็กรณีมีการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายต่อเด็กนะครับ เพียงแต่ว่าคดีคุ้มครองสวัสดิภาพในครอบครัวนั้นจะไม่มีโทษที่เป็นการจำคุกหรือการปรับอันเป็นโทษทางอาญา เรามีวิธีการก็คือเพื่อจะป้องกันผู้ถูกกระทำไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวหรือผู้ถูกกระทำที่เป็นเด็กนะครับเพื่อให้ปลอดภัยจาก ผู้กระทำ ก็มีการไปยื่นคำร้องต่อศาลเด็กและเยาวชนนะครับโดยผู้ถูกกระทำเองโดยญาติโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยพนักงานสอบสวนและโดยพนักงานอัยการ นะครับ ยื่นเพื่ออะไรครับยื่นเพื่อขอให้ศาลไต่สวนและมีคำสั่งให้คุ้มครองสวัสดิภาพของผู้ถูกกระทำ คำสั่งที่ว่านั้นมีอะไรบ้างนะครับก็คืออย่างเช่นถ้ามีการกระทำร้ายร่างกายเนื่องจากอาการเมาก็อาจจะขอให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้กระทำนั้น งดดื่มเหล้านะครับแล้วก็เว้นระยะห่างจากผู้ ถูกกระทำให้มากที่สุด นะครับ ซึ่งเราสามารถจะไปยื่นคำร้องด้วยตัวเองที่ศาล เยาวชนและครอบครัวหรือหากไม่รู้จะไปที่ไหนดีก็สามารถติดต่อที่สำนักงานอัยการเยาวชนและครอบครัว ทุก สำนักงานในทุกจังหวัดหรือจะไปที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีในทุกจังหวัดก็ได้เรามีพนักงานอัยการแล้วก็เจ้าหน้าที่นิติกรคอยให้คำปรึกษาในการเขียนคำร้องและแนะนำในการยื่น คดีคุ้มครองสวัสดิภาพในครอบครัวให้กับทุกท่าน ขออย่างเดียวก็คือขอให้ท่านเดินเข้าไปหาพวกเราแค่นั้นเอง แล้วก็ท่านไม่ต้องกลัวนะครับคดีคุ้มครองสวัสดิภาพในครอบครัวอย่างที่ผมพูดให้ฟัง มันจะไม่มีโทษ ที่เป็นโทษจำคุกหรือโทษปรับเพราะฉะนั้นหลายคนก็กลัวว่าถ้าผู้กระทำเป็นญาติเป็นอะไรแล้วอาจจะ ถูกโทษจำคุกก็ได้นะครับเป็นการขอให้ศาลออกคำสั่งเพื่อคุ้มครองผู้ถูกกระทำเท่านั้นเอง